ສະບາຍດີ LT Vision ยางพาราสร้างรายได้ให้ชาวสะหวันนะเขตกว่า 300 ล้านกีบต่อปี ปัจจุบันประชาชนบ้านเหล่าสุริยะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตหลายครอบครัวหันมาผลิตเบี้ยยางพาราและปลูกยางพาราขายเป็นสินค้ามากขึ้นแล้วครับ การปลูกยางพาราจึงทำให้ประชาชนในครอบครัวมีรายได้มากขึ้นมีงานทำโดยเฉพาะครอบครัวนางบุญทวีที่มีรายรับจากการขายเบี้ยไม้ยางพาราและน้ำยางเฉลี่ย 300 ล้านกีบต่อปี หรือประมาณ 600,000 บาทต่อปี โดยทางครอบครัวมีประสบการณ์จากการที่ไปทำงานที่ประเทศไทย จากนั้นครับได้นำแนวพันธุ์จากประเทศไทยเข้ามาทดลองปลูกในสปป.ลาว โดยมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อที่หน้าสวน โดยราคาน้ำยางและขี้ยางขายในราคา 12,000 ถึง 15,000 กีบต่อกิโล หรือประมาณ 24 บาทต่อกิโลกรัม ต้นกล้าพันธุ์ไม้ยางพาราขายในราคา 17,000 กีบต่อต้น หรือประมาณ 34 บาทต่อต้น ขนส่งกันทั้งในและต่างประเทศ 20,000 ถึง 30,000 ต้นต่อปี หลังจากหักต้นทุนแล้วทำให้ครอบครัวเหลือกำไรประมาณ 300 ล้านกีบต่อปี หรือประมาณ 600,000 บาทต่อปี ครับยางพาราก็กำลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจสำหรับสปป.ลาวเลยนะครับ หากมีช่องทางมีลู่ทางลองเอาไปปลูกกันนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า ສະບາຍດີ.